บีมกวีเตรียมตัวแก้แค้นแดน รอวันมีลูกลั่นเคยสอนอะไรหลานเอาไว้จะสอนคืนให้หมด บีมกวีเตรียมตัวแก้แค้นแดน รอวันมีลูกลั่นเคยสอนอะไรหลานเอาไว้จะสอนคืนให้หมด ทำเอาแฟนๆ เกือบทั้งประเทศอกหักกันเป็นแถวหลังแดนวรเวทขอแฟนสาวแพตตี้อังสุมาลินแต่งงานเรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีเรียกว่าปิดตำนานทวงคืนแพทที อ่านข่าวแค่ภาพมันน้อยไปแดนแพตตี้เตรียมสาดหวานแบบเต็มสูบขอแต่งยังไงรอดูกัน ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของแดนวรเวทได้เล่าว่า ตนเพิ่งทราบพร้อมกับทุกคนแดนไม่ได้บอกให้รู้ก่อนล่วงหน้าเรื่องของเรื่องคือขอฝ่ายหญิงมานานสักพักหนึ่งแล้ว ที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นวัดที่แดนเคยบวชและทั้งคู่ก็นับถือวัดนี้มากๆวันนั้นที่ตั้งใจขอคือเอาเพชรไปขอแพตตี้เฉยๆยังไม่ได้มีแหวน ส่วนเรื่องฤกษ์แต่งนั้นยังไม่มีเดี๋ยวเอาไว้อัปเดตกันตอนที่เจอพี่ๆนักข่าวอีกทีรวมถึงแดน และแพตตี้ฝากขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี และอวยพรให้กับเราทั้งคู่มาณโอกาสนี้ ด้วยทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างบีมกวีก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับแดน แพตตี้ โดยนอกจากนี้บีมยังออกมาประกาศเตรียมตัวแก้แค้นแดน อีกด้วยรอวันที่น้องชายคนนี้มีทายาทได้เลย โดยโพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักตอนที่แดนอยู่กับพี่ทีน้องพีลูกชายฝาแฝดของบีม และข้อความผ่าน Facebook ว่า วันนี้อาแดนประกาศจะแต่งงานอีกไม่นานก็คงมีลูกถึงตอนนั้นสอนอะไรหลานๆไว้พ่อพ่อจะสอนคืนให้นะครับ BEAMOILTWINBABIES งานนี้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของสองแฝดและยังถือโอกาสแซวด้วยเช่นพ่อพ่อบอกรอวันอาเดนมีลูกเดี๋ยวเอาคืน5555พ่อพ่อเกี่ยมแก้แค้นแวววัวพ่อพ่อเตรียมแก้แค้นแล้วนะอาแดนพ่อพ่อหัวจะปวดสองเท่าเลยนะพ่อพ่อสอนให้หมดเลยค่ะพ่อพ่อ เป็นต้น